สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊กจะมาแนะนำเครื่อง Falling Dart Impact Tester เครื่องทดสอบหาความต้านทานแรงกระแทกของพลาสติกฟิล์มค่ะ โดยเครื่องนะคะจะทำการทดสอบเพื่อควบคุมคุณภาพของสินค้า อีกทั้งยังสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการพัฒนาสินค้าและลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยค่ะ คุณสมบัติหลักๆของเครื่องนะคะ จะถูกออกแบบตามวิธีการที่เลือกนั่นก็คือ Method A ที่เป็นฟีนอลิกและอลูมิเนียมค่ะ ส่วน Method B จะเป็นสแตนเลสค่ะ และวิธีการทำงานของเครื่องจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ การทดสอบในวันนี้นะคะ เราจะเลือกวิธีทดสอบด้วย Method A หัวดาร์ตเป็นฟีนอลิกที่ความสูง หกสิบหก เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนแรกนั้นให้นำชิ้นงานไปวางไว้บริเวณ Sample Clamp ดังวิธีการสาธิตในวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้นำหัวดาร์ตมาใส่บริเวณ Dart Release โดยเราจะต้องเหยียบแท่นเหยียบหนึ่งครั้งเพื่อทำการล็อก และเหยียบอีกครั้งเพื่อทำการปล่อยหัวดาร์ตให้ตกกระแทกสู่ชิ้นงานค่ะ เมื่อปล่อยหัวดาร์ตเราจะเห็นได้ว่าชิ้นงานมีความเสียหาย แต่ยังไม่แตกหรือขาด เราจะเพิ่มน้ำหนักอีก สิบห้า กรัมตามลำดับค่ะ จนกว่าจะครบเงื่อนไขที่ชิ้นงานเสียหายครบ สิบ ครั้ง เมื่อทดสอบด้วยตุ้มน้ำหนักที่มากขึ้น ชิ้นงานก็จะเกิดความเสียหายอย่างมาก เราจะทราบได้ว่าชิ้นงานของเรานั้นสามารถรับแรงกระแทกได้มากหรือน้อย ตามตุ้มน้ำหนักที่เราใช้ทำการทดสอบ และเราจะหยุดทำการทดสอบเพื่อคำนวณค่าในตารางต่อไปค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ เป็นวิธีการสาธิตการทดสอบและการทำงานของเครื่อง Falling Dart Impact Tester แบรนด์ Bravo แบรนด์จากทาง เทค ควอลิตี้ ของเรานั่นเองค่ะ โดยคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ